ค่ะก็ขอสวัสดีชาวราศีกุมนะคะสำหรับ ไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะปอก็ได้ สุ่มทำนายอขออภัยค่ะสุ่มหยิบไพ่ขึ้นมาสิบใบนะคะด้วยอธิษฐานจิตนะคะให้แก่ชาวราศีกุมนะคะ สำหรับวันนี้ก็อาจจะมีเสียงแทรกบ้างเล็กน้อยนะคะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าข้างบ้านกำลังมีฉลองกันโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่ทั้งสิบใบนะคะของชาวราศีกุมกันเลยนะคะ ไพ่ของชาวราศีกุมก็จะมีไพ่ Ace of Swords นะคะอันนี้เป็นไพ่ ราชาถือดาบ เป็นไพ่แห่งชัยชนะนะคะไม่ใช่ราราชาถือดาบขออภัยค่ะเป็นไพ่แห่งชัยชนะนะคะ ปัญหาฝ่าฟันอุปสรรคอะไรมานานาประการก็สำเร็จนะคะแล้วก็ มีไพ่เจ็ดไม้เท้านะคะไพ่เจ็ดไม้เท้านี้บ่งบอกถึง การ ต่อสู้ปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะมันอาจจะมี สิ่งที่ยังมีสิ่งกีดขวางบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีไพ่ ไพ่หกดาบนะคะไพ่หกดาบนี้ก็คืออการ เดินทางหรือว่าการ คลี่คลายปัญหาต่างๆนะคะสิ่งต่างๆที่มันไม่ดีมันจะได้ผ่านพ้นไปนะคะ ต่อไปเป็นไพ่ The Hierophant นะคะอ๋อขออภัยค่ะ The High Priestess นะคะ The High Priestess นี่จะเป็น ไพ่ราชินีพระจันทร์นะคะอันนี้ก็จะเป็นราชินีผู้ทรงสง่านะคะแล้วก็ เป็นไพ่ที่ดีไพ่หนึ่งนะคะเดี๋ยวค่อยมาขยายความนะคะ ต่อไป เป็นไพ่สิบเหรียญนะคะไพ่สิบเหรียญนี้เป็นไพ่ที่ดีมากเลยนะคะใครได้ไพ่ใบนี้ แสดงว่าเป็น จะได้เป็นเศรษฐีเศรษฐินีเลยนะคะหรือไม่ก็ ถูกรางวัลได้รับโชคประมาณนี้นะคะ ต่อไปเป็นไพ่ The Fool นะคะไพ่ The Fool นี่ก็หมายถึง ก็จะเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับอิสรภาพนะคะทางการเดินทางนะคะอาอาจจะหมายถึงการเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศต่างจังหวัดหรือไม่ก็ การไปสูดอากาศบริสุทธิ์หรือไม่ก็เกี่ยวกับ การค้าการต่างประเทศอะไรต่างๆก็เป็นไปได้นะคะ ต่อไปเป็นไพ่สี่เหรียญนะคะไพ่สี่เหรียญบ่งบอกถึงคนที่มีความมัธยัสถ์อดออมนะคะคนที่ สามารถควบคุมด้านการเงินได้นะคะ ต่อไปเป็นไพ่สองถ้วยนะคะ ไพ่สองถ้วยนี่ก็จะบ่งบอกถึง สิ่งที่ ถ้าเป็นความรักก็จะเป็นความรักที่ดีงามนะคะ ได้เจอ คนที่ถูกตาต้องใจนะคะ ได้เจอความรักที่ตรงสเปคนะคะ แต่ถ้าเป็นการค้าการขายแสดงว่าเรามีคู่ค้าที่ดีมากนะคะ แล้วก็ ถ้าเป็นการ การเงินนะคะ ก็ แปลได้ว่าเป็น เราจะได้รับโชคนะคะ จากคนใกล้เคียง จากคู่ครองอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปไพ่ The Hermit นะคะ ไพ่ The Hermit ไพ่หรือไพ่ฤาษีนะคะ ก็จะ บ่งบอกถึง คนที่รักความสงบนะคะ เกี่ยวกับ คนสูงวัยนะคะ จะเข้ามาเกี่ยวข้องในบทบาท จะมามีบทบาทเกี่ยวกับ การงานการเงินหรือความรักของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นผู้นำแสงสว่างเข้ามาสู่เรานะคะ สุดท้ายเป็นไพ่ ไพ่สี่ดาบนะคะ ไพ่สี่ดาบก็อาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพนะคะ อาจจะมีการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆนะคะ การเจ็บป่วยการอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆประมาณนี้ค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ด้านการงานกันก่อนเลยนะคะ ด้านการงานปอมองว่าคุณจะมีปัญหาอุปสรรคในด้านการงานบ้างนะคะ เล็กๆน้อยๆแต่ว่าอา อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ ก็คือ ไม่ได้ได้มาง่ายๆนะคะ มีการ ฝ่าฟันปัญหาฝ่าฟันอุปสรรคนะคะ แต่มันมาพร้อม Ace of Swords นะคะ ก็คือมาพร้อมหนึ่งดาบ นั่นคือคุณฝ่าฟันแล้วคุณประสบผลสำเร็จนะคะ คุ้ม คุ้มค่าเหนื่อยนะคะ หายเหนื่อยนะคะ เหนื่อยมามากขนาดไหน สิ่งที่ได้ตอบแทนก็มากขนาดนั้นนะคะ ต่อไปมาดูด้าน การเงินนะคะ การเงินในที่นี้คืออในด้านของอการแก้ปัญหาของคุณ คือคุณ คุณค่อนข้างที่จะประหยัดอดออม ประหยัดมัธยัสถ์ แล้วก็ใช้เงินอย่างรู้คุณค่านะคะ ไม่ใช้เงินฟุ่มเฟือยนะคะ เพราะว่า คุณกลัวที่จะ อาจจะกลัวด้านสภาวะเศรษฐกิจที่มีในทุกวันนี้หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ แต่ว่า ในนี้ บ่งบอกถึงสิบเหรียญ คุณมีเงิน หมายถึง การเงินของคุณมันดีอยู่แล้ว แต่ว่าคุณไม่ได้ใช้เงินเปลือง คุณไม่ได้ใช้เงินฟุ่มเฟือยเลยนะคะ คุณก็ยังถึงจะมีมาก แต่คุณก็ยังประหยัด ก็ยังใช้เงินอย่างรู้คุณค่าอยู่นะคะ ซึ่งการเงินนะคะที่มีมาก ตัวนี้นะคะในสิบเหรียญอาจจะมาจาก ตัว อาจจะมาจากมรดกนะคะของทางฝ่ายคุณหรือไม่ก็ฝ่าย คู่ครองของคุณนะคะ หรือไม่ก็ อาจจะมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของคุณเองนะคะ หรือ ถ้าใครถ้าใครมีคู่ก็อาจจะเป็น ทำการค้ากับ ทำการค้าการขายหรือไม่ก็ช่วยกันทำธุรกิจกับคู่ครองนะคะจน ได้เป็นเศรษฐีเศรษฐินีนะคะได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะคะแต่ว่าก็พากัน ประหยัดมัธยัสถ์อดออมนะคะไม่ได้ ไม่ได้ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายนะคะก็เลยทำให้พวกคุณ มีการเป็นอยู่อย่างมีความสุขนะคะซึ่งจะเห็นได้จากไพ่การเดินทางนะคะ ไพ่ The Fool นะคะก็คือไพ่อิสระนะคะอาจจะมีอิสระทางด้านทางด้านการเงินนะคะก็ อาจจะมี plan ในการไป เที่ยวต่างจังหวัดเที่ยวต่างประเทศนะคะ หรือไม่ก็ ไป เกี่ยวกับ ถ้าไม่ไม่ถ้าไม่ได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศก็อาจจะเป็นการ มีการค้ากับ ต่างประเทศต่างภาษาอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะแต่ถ้าเป็น นักเรียนนักศึกษาก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะ ได้เดินทางไป ไปเรียนไปศึกษาต่างประเทศหรือว่าต่างจังหวัดอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไป เรื่องความรักนะคะเรื่องความรัก อ่ามองว่าคุณจะได้พบรักที่ที่ดีนะคะ ได้รักที่ ถูกใจนะคะเจอคนถูกใจเลยนะคะแล้วก็มีมิตรไมตรีที่ดีต่อกันนะคะ คนที่มี คนที่คนเป็นโสดจะได้เจอคนถูกใจนะคะคนที่ คบหากันอยู่ถ้าสถานะยังไม่ชัดเจนจะชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าคนที่ อยู่กินด้วยกันแล้วอยากมีบุตรมีบริวารก็สามารถมีได้นะคะอันนี้เป็นไพ่แห่งความรักที่ดีมากเลยนะคะแล้วยังบ่งบอกถึง ถ้าเป็นการงานนะคะก็ยังบอกถึงบ่งบอกถึง มีคู่ค้าคู่สมาคมที่ดีมากนะคะแต่ว่าอาจจะมีคู่แข่งมากหน่อยนะคะก็เลยอาจจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคนะคะแต่ว่าถึงจะมีคู่แข่งยังไงอันนี้วกมาด้านการงานอีกนะคะถึงจะมีคู่แข่งยังไงคุณก็ ชนะขาดนะคะเพราะว่าคุณได้ Ace of Swords นะคะ ในด้านสภาพแวดล้อมรอบข้างนะคะ ดูแล้วคนที่จะเข้ามา ช่วยเหลือนะคะก็คือคนที่มีอายุสูงศักดิ์หน่อยเป็นผู้ใหญ่นะคะ จะดูได้จากไพ่ The Hermit นะคะเขาจะเข้ามาช่วยนะคะ ปอมองว่าน่าจะเป็นด้านการงานนะคะหรือไม่ก็การเงินนะคะถ้าคุณ อมองหาอะไรไม่เจอหรือว่ามีอุปสรรคขวากหนามนะคะด้านการงานสามารถไปขอความช่วยเหลือจาก คนรอบข้างของคุณซึ่งเป็น ผู้ใหญ่ผู้สูงวัยนะคะ ดูแล้วเป็นคนที่นิ่งสงบนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีวุฒิภาวะสูงนะคะเขาจะนำแสงสว่างมาให้คุณนะคะแล้วคุณสามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรคไปได้นะคะอันนี้คุณก็ลองไปปรึกษาดูนะคะอาจจะเป็นในที่ทำงานของคุณหรือในแวดล้อมรอบข้างคุณนะคะคุณก็ลองลองมองดูนะคะ ในนี้ขึ้น ไพ่ The High Priestess ขึ้นมานะคะปอลืมพูดไป ในความรักถ้าคนโสดนะคะ คนโสดบางทีก็อาจจะอยากอยู่เป็นโสดอย่างนี้ไปนะคะคือฉัน ฉันฉันอยากจะอยู่แบบสง่าผ่าเผยเป็นผู้หญิงแบบสง่าอย่างนี้ไม่ไม่ไม่อยากจะมีคู่ครองก็เป็นไปได้นะคะเพราะว่า เมื่อขึ้นไพ่ราชินีพระจันทร์นะคะถ้าถาม ถ้าถามถึงเรื่องความรักส่วนมากจะเป็นโสดครองโสดนะคะ แต่ถ้า คนมีคู่นะคะคนมีคู่คนคบกันอยู่แล้ว ถึงจะเป็น สถานะที่ กำลังมีความสุขกำลัง จะขยับขยายหรือว่ากำลังเลื่อนขั้นเลื่อนระดับในการในความสัมพันธ์นะคะ อันนี้ มันเป็นภาพโดยรวมเนาะเป็น general reading เพราะฉะนั้นคุณก็ลองดูว่ามันตรงตัวไหนนะคะก็เพราะว่ามันมันขึ้นมาทางไพ่ เจอรักแรกพบนะคะแล้วก็มีไพ่ราชินีพระจันทร์นะคะก็เป็นไปได้ทั้งสองทางนะคะ ต่อไปนะคะ ไม่ว่าจะอุปสรรคขวากหนามด้านการงานของคุณจะมีมากขนาดไหนนะคะตรงนี้ไพ่การเงินคุณไม่มีปัญหาเนาะมีแค่ไพ่การงานที่อาจจะมีอุปสรรคขวากหนามบ้างอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยบ้างอาจจะต้องลงทุนลงแรงบ้างนะคะแต่ว่ามันจะเป็นไป ในทางที่ดีขึ้นนะคะหลังจากไตรมาสนี้ไปก็จะค่อยๆคลี่คลายไปนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังนะคะก็คือเรื่องของ อุบัติเหตุนะคะ หรือการเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ว่าก็ให้คุณไป สะเดาะเคราะห์โดยการ ทำบุญไปหยอดเหรียญ นะคะที่ที่วัดหรือสถานที่ต่างๆนะคะห้าบาทสิบบาทแล้วแต่ศรัทธาของเรานะคะแต่ว่าให้เราหยอดด้วยใจเรานะคะแล้วก็หรือไม่ก็คุณอาจจะสะเดาะเคราะห์โดยการ ทำบุญถวายโลงศพประมาณนี้ก็ได้นะคะก็มีแค่นี้นะคะที่ที่ต้องระวังนอกนั้นก็ถือว่าเป็น ไพ่ที่ ที่ดีระดับหนึ่งนะคะเป็นไพ่ที่ดีมากนะคะเพราะสิ่งต่างๆที่มันไม่ดีนะคะมันจะ ค่อยๆคลี่คลายไปนะคะแล้วก็ หลังจากสามเดือนนี้ไปคุณก็จะเจอแต่สิ่งที่ดีงามนะคะโอเคค่ะสำหรับชาวราศีกุมนะคะปอก็ ขอให้ชาวราศีกุมประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญตลอดปีและตลอดไปค่ะสวัสดีค่ะ